สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ผมเราต้องใช้ เรียกว่าหัวจรดเท้าเลยเนาะแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบผู้หญิงด้วยเราก็อยากที่จะให้มันเป๊ะเนาะอะไรอย่างเงี้ยจากที่แบบเมื่อก่อนเราอาจจะผมดีแต่ว่ามีช่วงที่ไม่ดีมันก็อาจจะรู้สึกเครียดอะไรอย่างงี้ได้ค่ะแต่ว่าทุกอย่างมีทางแก้หมดเลย
อืม อืม อืม
ให้ก็ใช้โดย
อืมหันมาใช้โด
ให้หันมาใช้ Dove ค่ะ <chuckles>
อืม
อืม
โอเคไม่ต้อง insert อะไรแยกเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะเมื่อกี้เราคุยกันว่าอะไรนะเรื่องน้ำท่วมอ่ะคิมจ๋าล่าสุด
อาที่ทำถึงล่าสุดที่บริจาคช่วยน้ำท่วม
ไปช่วยน้ำท่วม
อาใช่ค่ะก็มีการช่วย ช่วยนิดช่วยหน่อยแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนที่ภาคใต้ค่ะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้
เป็นยังไง เป็นไงบ้างได้ติดตามข่าวทุกวันทุกวัน
ดิ่งเหมือนกันนะคือแบบพูดตรงๆเลยว่าเราคือไม่ค่อยดู Social Media แต่ว่าตอนเนี้ยคือเปิดมาปุ๊บก็คือเห็นเลยแล้วก็เห็นข่าวเห็นพี่น้องที่เขาแบบเจออะไรที่ลำบากมีการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วมันก็มันเศร้าแล้วเพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เลยอะค่ะแล้วก็ เรียกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้าไปช่วยแล้วก็ไปลงพื้นที่จิตอาสาทุกคนค่ะรู้ว่าเหนื่อยแล้วก็หนักมากๆเลยค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคนแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ
มีแฟนๆของเราที่ทักมาขอความช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีขนาดนั้นค่ะส่วนใหญ่จะเป็นการที่เรามาเห็นในฟีด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีวันหนึ่งแบบว่าดิ่งมากเลยอะคือแบบถึงขั้น
อืม
มันทำไม
แบบน้ำตาคลอเลยอะค่ะเพราะว่า มีทั้งเรื่องหมาเนาะแล้วเราก็
อืม
sensitive ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมทั้งครอบครัวที่ต้องมาแบบพลัดพรากกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สูญเสียคนที่รักในครอบครัวไปอะไรอย่างงี้ก็อยากจะ
อืม
แสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะคะสำหรับทุกคนที่เจอปัญหานี้กันค่ะแล้วก็สูญเสีย
อืม ค่ะณ
จริงๆพอเห็น
ตอน นี้เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายทั้งจิตใจแล้วก็แบบว่าบ้านเรือนที่แบบเสียหายอะไรอย่างงี้อืม
ก็ มันพูดไม่ออกเลยอะค่ะนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้แบบสุดหัวใจเลยอะค่ะก็ขอให้แข็งแรงทั้งเรื่อง บ้านก็ขอให้กลับมาไวๆนะคะแล้วก็สภาพจิตใจด้วยคิดว่าสภาพจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย
อืม
จริงๆเรามีโอกาสได้ไปหาดใหญ่
เราไม่ได้อ๋อเมื่อก่อนเหรอคะเคยเคยค่ะเราก็ไปหาดใหญ่
เคยมีโอกาสได้ไป เป็นยังไงบ้างหาดใหญ่ที่เราได้ข้ามมา
แล้วก็ชอบภาคใต้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าแบบคนน่ารักแล้วก็มีแบบมีทะเลเราก็เป็นคนที่ชอบไปทะเลด้วยอาหารก็อร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับหาดใหญ่
อืม
ค่ะแล้วก็ มีพี่ๆที่รู้จักที่เขาก็เป็นคนหาดใหญ่เหมือนกันแล้วก็ช่างผมช่างหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่สนิทกันแล้วเขาก็มีบ้านอยู่ที่นั่นเหมือนกันค่ะก็ได้เห็นข่าวเหมือนกันแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากให้กำลังใจอยากจะช่วยมากกว่านี้แต่ว่าก็ช่วยเท่าที่เราไหวอะค่ะอย่างก็มีการส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยใครชวนให้ทำอะไรก็มีการช่วยอาจจะไม่ได้ไปแบบ
ประมาณ
physically นะคะแต่ว่าก็จะมีการช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เรียกว่ามันสำคัญนะทุกคนต้องมาช่วยกัน
สำคัญ สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่คนไทยแบบไม่ทิ้งกันแล้วก็ ช่วยกันเอง
อืมรู้สึกไงที่แบบคือเห็นภาพทุกคนออกมาช่วยเหลือกันทุกคนเป็นจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจที่ได้เกิดมาอยู่ในประเทศที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือพร้อมช่วยเลยทันทีมีอะไรก็ช่วยกันมีการยกหูมาหาเราแบบเฮ้ยเจอตรงนี้ ช่วยเขาต้องการที่ชาร์จแบตตรงนี้เขาต้องการอาหารตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนเข้ามาหาเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีคน reach out หาเราด้วยอะค่ะไม่งั้นเราก็คงยากที่จะรู้ว่าต้องช่วยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดีใจที่คนไทยช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้
อยากให้คิมฝากเตือนหน่อยบางคนคือด้วยความที่โอนโอนโอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เช็กให้ดีๆเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพเยอะเหมือนกันในการโอนแล้วแบบว่าถูกหลอกไป
จริงเหรอ ก็อยากให้เช็กดีๆค่ะ
อืม
อยากให้เช็กดีๆนะคะก็คือมันก็จะมีแบบเลขที่บัญชีที่เรา มีการrepost มีการอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ดูดีๆว่ามาจาก แหล่งนั้นจริงๆหรือเปล่ามาจากเพจนั้นจริงๆหรือเปล่าค่ะ
อืม กันด้วย อะละครค่ะเมื่อกี้ก็คือมี
ก็เกินมาแล้วเนาะ
อัปเดตมานิดนึงแล้วบอกได้มากน้อยขนาดไหนคะสำหรับละคร
อืมยังบอกไม่ได้ค่ะนอกจากว่า น่าจะได้ มกราน่าจะมีบางอย่างออกมาให้เห็นกัน
อืม
อืม
อย่างตอนงานปฏิทินช่องเห็นเรากับหมากคือบ่นเลยว่าคิดถึงกองละครมาก
ใช่คิดถึงกองค่ะส่วนพี่หมากเนี่ยเขาก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ได้มีกับช่อง3เขาก็ค่อนข้างคิดถึงบ้านเรากัน
อืม
อา
ค่ะแต่ก็อยากจะเปิดกล้องแล้วคิดถึงกองถ่ายอยาก ทำการแสดงแล้วหลายๆคนก็คิดว่าคิมแบบจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ <laughs> ก็เลยไม่ติดต่อแล้วก็ห่างหายไปนาน
อ่า ก็เลยไม่ติดต่อเรามาอย่างเงี้ยเหรอเออ
เกือบ3 ปีเนาะ
แฟนๆก็ถาม
กี่ปีอะคุณ
2 ปี
2 ปีกว่า
สองปี
2 ปีค่ะใช่
อืม
เป็นยังไงบ้าง2ปีที่หายไป
ตอนแรกก็ดีนะ ตอนแรกก็แบบเออเหมือนได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงอะ
เออ
ทำไมทุกคนถามตลอดเลยว่าแบบจะมีลูกเหรอจะมีลูกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำงานก่อนตอนนี้
แสดงว่าคนที่ว่าเราจะมีลูกก็คือไม่ติดต่อเลย
ใช่ค่ะคือคนคิดว่าแบบจะมีลูกเลย
เออ จะเตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวจะมี
อะ
อื
ลูก
ม
อืมไปไหนก็มีคนถามตลอดเลยว่าแบบท้องแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะเออ
อืม
แล้วตอบว่า
แค่อ้วน
<laughs> เออ ไอ
นี่เหรออ้วน
จริงนอยไหมพอคนบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาตอบว่าเอามันอ้วนค่ะไม่ได้ท้องค่ะ
มันก็มีนิดนึงอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยคือแบบ ชินแล้วดีกว่า
อืม
ชินแล้วที่คนแบบถามอ่ะเพราะว่าขนาดบ้านเรายังถามเลยอ่ะแม่พ่ออู้ถามเมื่อไหร่เมื่อไหร่
อืม
อ๋อ
โอ๊ย
เขาเชื่อไหมเขาเราบอกไว้
อ่ะเรา อ่ะเราก็บอกไปเลยเมื่อไหร่คะพรุ่งนี้
ไม่
<laughs>
เออท้องแล้วค่ะท้องผูก
อ่ะจริงมันคืบหน้าไหมล่ะ
คืบหน้าไหมยังอะค่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไม่ติดต่อหนูมาอีกอะ
เออ
ว่าไม่ถามอย่างเนี้ย
อ้าวแต่ไม่แต่
แต่พอ
กูจะไม่ทันปีเสือไง
แต่
ปี
ไอ้กูทันปีหน้าไง
ปีม้า
เออปีม้าเออปีม้า
อ๋อต้องปีม้าปีม้าอีก
ไม่เป็นไร ไม่จี
ไม่ตีแล้ว
ไม่รีบไม่รีบอะค่ะช่วงนี้ต้องรักษา ตัวรักษาจิตใจเนาะแล้วก็ยังอยากทำงาน ยังอยากมีผลงานให้แฟนๆอยู่อะค่ะยังไม่อยากหายไปแบบนานขนาดนั้นน่ะ
เออ
ยังอยากมีผลงานสักแบบ 2-3 ผลงานก่อนก็ได้ก่อนมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
อื
โห
มแสดงว่ารับหลายเรื่องเหรอหรือยังไง
หลายเออ
ไม่หมายถึงว่าเปิดโอกาสให้คนติดต่อมาได้
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
<laughs> ติดต่อมาได้ค่ะอยากเล่นแล้วค่ะ
ตั้งแต่พูดไปมันเริ่มมีวี่แววในการที่คนจะติดต่อเข้ามาอย่าง
ก็มีเนี่ยแหละค่ะของช่อง 3ที่ติดต่อมาค่ะใช่ก็อันนี้น่าจะ
อืมอืมอืม
confirm แล้ว
อยากบอกผู้จัดเลยไหมคะที่แบบว่าหนูเบรกก่อนนะคะหนูเบรกเดี๋ยวรับงานแล้ว
อืม เออ
ใช่ค่ะก็วอนผู้จัด โปรดิวเซอร์ทุกท่านนะคะ <laughs> ติดต่อได้ค่ะอยากเล่นได้ทุกบทบาทเลยค่ะเล่นได้ตีลังกาปาระเบิดก็ได้ค่ะยังไม่ท้องค่ะ
เออ เออ เออ
ยังโอเคอยู่เนาะยังสามารถตีลังกาได้
โอเคอยู่ใช่
เออ
เล่นได้หมด
พี่หมากยอมนะให้แบบภรรยามาลุยอะไรอย่างเงี้ย แอคชั่นแอคชั่น
เขาก็ตามใจแหละ
อืม
แต่ก็ถ้าเล่นด้วยกันได้ก็ดีนะ
เออ
แต่เขาก็เร่งอยากมีลูกเหมือนกันนี่
อ๋อ
พี่หมากเหรอคะ
อ่า
ก็ มันแล้วแต่วันเลยอะวันนี้อยากมีพรุ่งนี้ไม่อยากมีแล้วอะไรอย่าง
แล้วแต่วัน
แบบนั้นเลย
เงี้ย
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่วัน
ใช่แล้วแต่อารมณ์
เขาสะกิดหรือยังคะ
เออ
ไม่อะแต่ก็มีแบบ ก็มีดูไว้ว่าถ้าไม่ใช่ปีม้ามีปีไหนดีอีกไหม
ที่ดีมาก
<laughs> ก็มีดูอยู่
แล้ว แล้วเขาบอกปีไหนปีไหนดีอีกคะ
เออ
ก็ถามแชทแชทก็ตามใจเราแชทบ
ChatGPT เหรอ
ChatGPT
อกว่าดีทุกปี แล้วแต่เราสะดวก
อ๋อคุยกับแชทเลย
เออ
ใช่ ตอนนี้คุยกับแชท
หมอดู แชทกับหมอดูตอนนี้คุยกับใครมากกว่ากันคะ
คุยกับแชทสิ <laughs> เขาให้คำตอบที่ถูกใจ
อ
เออือ่ะแต่ปีหน้ามีแน่นอนละคร
ม ละครก่อน
ปีหน้ามีแน่นอนนะคะ
อืมอืม
มันจะเป็นที่น่าจดจำไหมเรื่องนี้
เรียกว่า แปลกดีกว่าค่ะเปลี่ยนเลย อาจจะยังไม่เคยมีแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
อื ม รอติดตามโอเค
โอเค
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ insert นะคิม
ถ่ายรูป insert
อ่ะคิมจ๋าพี่ขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะ โอเคได้ไหม
ได้บ้าง
โอเคหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปนะจ๊ะโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ให้พี่หวานพี่หวาน ฝั่งนั้นไปก่อนได้กินนะครับ พี่คิมกล้องนี้ค่ะ
มีใครพี่หว่าเอาเดี่ยวแล้วไหม
อันนี้ก็ได้
จะใช่
คิม คิมมองกลางหน่อยนะมองกลางค่ะ
ที่มองกลางนะ
ได้ขอบคุณค่ะก็หนึ่งนาที
ฝากด้วยนะคะ
เปลี่ยนไปจากเดิมไหมทีมละครแบบที่เราเห็นจากนู่นนี่นั่น
ฮะ อะไรนะ
character มันจะเปลี่ยนไหมรอรู้นะ
พี่หนึ่งย้าย
spoil
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ
มาพี่หนึ่ง
โอเคเปลี่ยนโอเค
ฝากด้วยค่ะ